Pepsi presents Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 5
คือจริงๆแล้วเป็นเทศกาลดนตรีไม่ใช่เฉพาะกับคนฟังนะครับ กับนักร้องหรือว่าศิลปินที่เข้าไปเล่นนี่ก็ถือเป็นเทศกาลดนตรี ที่พวกเราตื่นเต้นที่จะไป เล่นที่นั่นอยู่แล้วทุกครั้งมันใหญ่มากครับ แล้วมันก็ แหมมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองบางอย่างนะเท่าที่รู้มาทุกๆศิลปินจะต้องมีการเตรียมตัวมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมาถึงก็อายเพื่อนอายฝูงกันนะครับ จะกลับมาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 5 ไปเชียร์กับ วงของผมด้วย Pop Pongkool ครับ เข้าประกวดในครั้งนี้ เจอกันที่ Music Festival มันใหญ่มาก จ้า
ได้รับรองเลยว่า festival เมืองไทยนะคะ ไม่แพ้เมืองนอกแน่นอนค่ะ รับประกันความมันจาก 7-8 ธันวาคมนี้แล้วนะคะ แล้วเราขายบัตรแล้วด้วยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ ไปติดตามชมรายละเอียดได้นะคะ ที่ Facebook ของ Big Mountain แล้วก็เว็บไซต์ของ Big Mountain ค่ะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
7-8 ธันวาคมนี้ที่โบนันซ่าเขาใหญ่ มาเล่นกันเถอะ